วัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เรามาพูดคุยมาเรียนรู้ในเรื่องของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 กันต่อนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในบทเฉพาะกาลนะครับ แล้วก็ ใน พระราชบัญญัติที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม นะครับ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมในฉบับต่างๆนะครับคุณผู้ชม ใน บทเฉพาะกาลของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ มาตรา 93 นะครับ เป็นมาตรา 93 ของพระราชบัญญัตินะครับ ก็คือให้ถือว่าบรรดากรรมการสภาตำบลผู้ทรงคุณวุฒิตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 326 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้บังคับ เฉพาะที่อยู่ในเขตตำบลตามพระราชบัญญัตินี้เป็นสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับเลือกตั้งตามพระราชบัญญัตินี้จนกว่าจะพ้นจากตำแหน่งตามวาระตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 326 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 หรือพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 12 ของพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตรา 94 บรรดาบท กฎหมายใดที่อ้างถึงกรรมการสภาตำบลผู้ทรงคุณวุฒิก็ให้หมายถึงสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับการเลือกตั้งตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตรา 75 สภาตำบลตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 326 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ใดนะครับถ้ามีรายได้โดยไม่รวมเงินอุดหนุนในปีงบประมาณที่ล่วงมาแล้ว ติดต่อกัน 3 ปีก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เฉลี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 150,000 บาท ให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้ภายใน 90 วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ วรรคต่อมาให้กระทรวงมหาดไทยประกาศรายชื่อสภาตำบลที่จะจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งให้แล้วเสร็จภายในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ วรรคต่อมาในระหว่างดำเนินการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งมิให้นำมาตรา 6 มาใช้บังคับแก่ตำบลดังกล่าว และให้สภาตำบลตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 326 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามประกาศของคณะปฏิวัติดังกล่าวจนถึงวันที่มีการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครั้งแรกนะครับ วรรคต่อมาเมื่อจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลตามวรรคหนึ่งแล้วก็ให้โอนบรรดาสิทธิในงบประมาณหรือเงินอุดหนุนทรัพย์สินสิทธิสิทธิเรียกร้องหนี้และเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล ตามประกาศ คณะปฏิวัติฉบับที่326ลงวันที่13ธันวาคม2515ไปเป็นองค์ขององค์การบริหารส่วนตำบล ที่ได้จัดตั้งขึ้นนั้นนะครับ วรรคต่อมาในวาระเริ่มแรกเป็นเวลา4ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มิให้นำความในมาตรา58วรรค2มาใช้บังคับกับองค์การบริหารส่วนตำบลที่จัดตั้งขึ้นตามวรรคหนึ่งหรือตามพระราชบัญญัตินี้ และให้กำนันเป็นประธานกรรมการบริหารโดยตำแหน่งนะครับนี่คือในเนื้อหาทั้งหมดของพระราชบัญญัติฉบับแรกนะครับ ทีนี้ เรามาดูเหตุผลนะครับเหตุผลที่เขาประกาศใช้พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับนี้นะครับ ก็คือโดยที่สภาตำบลซึ่งจัดตั้งขึ้นตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่326ลงวันที่13ธันวาคม2515ไม่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ทำให้การบริหารงานไม่สามารถดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขาดความคล่องตัวในการบริหารงาน สมควรปรับปรุงฐานะของสภาตำบลและการบริหารงานของสภาตำบลเสียใหม่ให้สามารถที่จะรองรับ การกระจายอำนาจไปสู่ประชาชนได้มากยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งให้มีการยกฐานะสภาตำบลซึ่งมีรายได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด ขึ้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งเป็นราชการส่วนท้องถิ่นได้จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ นะครับนี่คือเหตุผลในการออกพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 นะครับ ทีนี้ ต่อมาเนี่ยก็มีการแก้ไข พระราชบัญญัติเรื่อยมานะครับเรามาดูฉบับแรกนะครับ ก็เป็นพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่2นะครับตรงนี้ประกาศเมื่อ 2538 นะครับในมาตราที่2เนี่ยนะครับ ในมาตราที่2พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับเหตุผลในการประกาศฉบับที่2นะครับ ก็คือ โดยที่บทบัญญัติเกี่ยวกับคุณสมบัติในเรื่องของอายุนะครับเป็นเรื่องของอายุของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาตำบล และของผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาตำบลตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537เนี่ยไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่5พุทธศักราช 2538 สมควรแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติในเรื่องดังกล่าวตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ให้สอดคล้องกับบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงจำเป็นจะต้องตราพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพระราชบัญญัติฉบับที่2 พ.ศ. 2538 เนี่ย เป็นเรื่องของบทบัญญัติคุณสมบัติ ในเรื่องของอายุของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและก็ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภานะครับตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่5 พ.ศ. 2538 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ฉบับที่3นะครับฉบับที่3 พ.ศ. 2542 นะครับตรงนี้เนี่ย ในมาตรา 22 นะครับในมาตรา 22 ที่มีการแก้ไขนะครับ ในวาระเริ่มแรกเนี่ยเป็นเวลา 4 ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มิให้นำบทบัญญัติตามมาตรา 47 ทวิวงเล็บ 2 เฉพาะลักษณะต้องห้ามมาตรา 9 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับกับผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และถ้าผู้ดำรงตำแหน่งตามมาตรา 9 วงเล็บ 6 ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลก็ให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 9 วงเล็บ 6 นับแต่วันเลือกตั้งนะครับ มาตรา 22 นะครับ มาตรา 23 บรรดาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และกรรมการบริหารซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปจนกว่าจะครบวาระตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 นะครับ วรรคต่อมาในกรณีตำแหน่งสมาชิกสภา ตามวรรคหนึ่งว่างลงไม่ว่าโดยเหตุใดก็ตามนะครับไม่ต้องดำเนินการเลือกตั้งขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างและให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ ในกรณีที่สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งว่างลงตามวรรคสองและก็เป็นประธานกรรมการบริหารหรือกรรมการบริหารด้วยให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเลือกสมาชิกสภาที่มีอยู่เป็นประธานกรรมการบริหารหรือกรรมการบริหารแล้วแต่กรณีภายใน15วันนับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลง วรรคต่อมานะครับให้ประธานกรรมการบริหารหรือกรรมการบริหารซึ่งได้รับการเลือกขึ้นแทนนั้นดำรงตำแหน่งได้เท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทนนะครับ ตรงนี้เป็น ฉบับที่3 พ.ศ. 2542 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ มาตรา 24 นะครับในมาตรา 24 ของ ฉบับ ที่ 3 นี้นะครับ ก็คือในกรณีที่สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นสมาชิกโดย ตำแหน่ง นะครับพ้นจากตำแหน่งพ้นจากสมาชิกภาพไปก่อนที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ถือว่าสภาประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ และบรรดากิจการที่สภา องค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าวได้กระทำไปในอำนาจหน้าที่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับก็ให้มีผลใช้บังคับได้นะครับ มาตรา 25 ในระหว่างที่ไม่มีกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นให้นำกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลมาใช้บังคับกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโดยอนุโลม ทั้งนี้เนี่ยให้อำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเป็นอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอและยกเว้นไม่ต้องเรียกเก็บเงินประกันการสมัครนะครับ การเลือกตั้งสมาชิกสภา ตามมาตรา 45 ให้ถือเขตหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเป็นเขตเลือกตั้งนะครับ ใบสมัครและบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาให้เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด มาตรา 26 องค์การบริหารส่วนตำบลใดมีเหตุจะต้องยุบ และรวมกับองค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นตามมาตรา 41 จัตวาแห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ซึ่งเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ดำเนินการตามมาตรา 41 จัตวาดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ แล้วก็มาตรา 27 นะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ทีนี้นะครับเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติ ฉบับที่ 3 นี้นะครับเหตุผลก็คือ ในประกาศ นะครับ โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยได้วาง หลักการจัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตามหลักการปกครองตนเองยิ่งขึ้นและก็ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของประชาชนในท้องถิ่น สมควรจัดระเบียบ ราชการท้องถิ่น ระบบองค์การบริหารส่วนตำบลตามกฎหมายว่าด้วยสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าวนั่นเองนะครับ เขาจึงจำเป็นจะต้องตราพระราชบัญญัตินี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฉบับที่ 4 กันนะครับฉบับที่ 4 พ.ศ. 2546 นะครับพระราชบัญญัติ สภาตำบลแก้ไข ฉบับที่ 4 นะครับ ใน มาตรา 31 นะครับ ก็คือให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและรองประธานสภาเนี่ยดำรงตำแหน่งอยู่ในวัน ที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ อยู่ในตำแหน่งต่อไปจนกว่าจะครบอายุสภา หรือมีการยุบสภานะครับ มาตรา 32 ให้ประธานกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบล กรรมการบริหารซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ยังอยู่ในตำแหน่งต่อไป และให้ถือว่าประธานกรรมการบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็คือเปลี่ยนชื่อจาก ประธานกรรมการบริหารนะครับมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และกรรมการบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลก็เป็นรองนายกนะครับ บทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับ ข้อบัญญัติประกาศหรือคำสั่งใดที่ได้กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ ของคณะกรรมการบริหารประธานกรรมการบริหารส่วนตำบล หรือกรรมการบริหารตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพ.ศ. 2537 ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ถือว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับข้อบัญญัติประกาศ หรือคำสั่งนั้นอ้างถึงคณะผู้บริหารนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือรองนายก ตามพระราชบัญญัตินี้ทั้งนี้เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตรา 33 บทบัญญัติแห่งกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับ ข้อบัญญัติประกาศหรือคำสั่งใดที่อ้างถึงข้อบังคับตำบลให้ถือว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับข้อบัญญัติประกาศหรือคำสั่งนั้นอ้างถึงข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้นะครับ มาตรา 34 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือ เนื่องจากว่าในปัจจุบันบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการจัด ระเบียบบริหารราชการองค์การบริหารส่วนตำบลตามพระราชบัญญัติสภาตำบล 2537 มีเนื้อหาสาระไม่สอดคล้องไม่เป็นไปในทางเดียวกันนะครับ กับการจัด ระเบียบบริหารราชการของท้องถิ่น โดยแม้ว่าสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลจะเป็นองค์กรปกครองพื้นฐานที่มีลักษณะเฉพาะอันเป็นการแตกต่างจาก ท้องถิ่นอื่นก็ตามแต่บทบัญญัติบางประการก็ควรจะมีลักษณะที่เหมือนกัน นะครับเช่น คุณสมบัติผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งระยะเวลาการเลือกตั้งการขาดคุณสมบัติการประชุมสภาการบริหารการกำกับดูแลเป็นต้น จึงได้ตราพระราชบัญญัติฉบับที่ 4 นี้ขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูพระราชบัญญัติสภาตำบลฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 กันนะครับ ในมาตรา 37 ก็คือบรรดาสมาชิกสภา ตำบลนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และคณะผู้บริหารซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปจนกว่าจะครบอายุของสภาตำบล หรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่ามีการยุบสภานั่นเองนะครับ ในกรณีตามวรรคหนึ่งนี้เนี่ยมิให้นำบทบัญญัติตามมาตรา 8 9 44 46 47 47 ทวิ 47 ตรี ชื่อของส่วนที่ 2 ในหมวดที่ 2 มาตรา 58 58/1 /2 /3 /4 /5 /6 /7 มาตรา 59 60 64 64/1 มาตรา 71 74 86 87 87/1 87/2 และมาตรา 92 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้มาใช้บังคับจนกว่าจะครบอายุของสภาตำบล สภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือมีการยุบสภา และก็มีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกของสภาตำบลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น หลังจากวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับและก็ให้นำบทบัญญัติเดิมก่อนการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับแทนในระหว่างเวลานั้นดังกล่าวนะครับ มาตรา 38 นะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับทีนี้เหตุผลในการ ในพระราชบัญญัติฉบับที่ 5 นะครับเหตุผล ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 เนี่ยเขาออกพระราชบัญญัตินี้เพราะอะไรนะครับ เนื่องจากเป็นการสมควรกำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ประกอบกับบทบัญญัติบางมาตราในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น และไม่เหมาะสมกับการบริหารงานของสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้การบริหารงานของสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพจึงจำเป็นจะต้องตราพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับต่อมาในพระราชบัญญัติสภาตำบลฉบับที่ 6 พ.ศ. 2552 นะครับ ตรงนี้นะครับเหตุผลที่เขาออกฉบับนี้มานะครับ ก็คือโดยที่พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล มีบทบัญญัติบางประการไม่เหมาะสมกับสภาวะในปัจจุบัน เป็นการจำกัดสิทธิของประชาชนทั้งสิทธิของผู้สมัครรับเลือกตั้งสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมควรเปิดกว้างให้เป็นสิทธิและเสรีภาพของประชาชนจึงจำเป็นต้องตามพระราชบัญญัตินี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ในพระราชบัญญัติสภาตำบลฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 นั้นตรงนี้นะครับ มาตรา 26 บรรดาข้อกล่าวหาหรือการดำเนินการใดๆตามมาตรา 47 ตรี วรรค 2 มาตรา 64 วรรค 2 64/1 หรือมาตรา 92 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 5 พ.ศ. 2546 ที่อยู่ระหว่างการสอบสวน หรือสอบสวนแล้วเสร็จ แต่ยังมิได้มีคำสั่งก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ก็ให้ดำเนินการต่อไปตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ซึ่งใช้บังคับอยู่ในวันก่อนที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ มาตรา 27 ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภา ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ตามประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติที่ 85/2557 เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว ลงวันที่ 10 กรกฎาคม 2557 และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 1/2557 เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นชั่วคราว ลงวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป จนกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายก สมาชิก ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้น โดยให้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศให้มีการเลือกตั้ง หรือจนกว่าจะพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุอื่น ตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังกล่าวนะครับ เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายก สมาชิก ของอบต.ใด ให้ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามวรรคหนึ่งเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นเป็นอันยกเลิกนะครับ มาตรา 28 บทบัญญัติมาตรา 58/2 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้มิให้ใช้บังคับกับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนวันเลือกตั้งครั้งแรกภายหลังพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับนะครับ มาตรา 29 ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกสภาหรือผู้มีตำแหน่งในองค์การบริหารส่วนตำบลเฉพาะบรรดาที่ถูกระงับ การปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในองค์การบริหารส่วนตำบลโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนตามคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เกี่ยวข้อง พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนายกหรือสมาชิก แต่ไม่กระทบต่อการดำเนินการ ต่อไปตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นกับบุคคลดังกล่าวนะครับ มาตรา 30 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ออกตามความในมาตรา 58 วงเล็บ 10 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบล 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้ จะกำหนดให้ความคุ้มครองการจ่ายเงิน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้จ่ายไปแล้วก่อนวันที่ระเบียบในเรื่องนั้นใช้บังคับก็ได้ แต่ให้คุ้มครองได้เฉพาะที่ได้จ่ายไปโดยสุจริตและเป็นไปตามหนังสือสั่งการหรือหนังสือกำหนดแนวทางปฏิบัติกระทรวงมหาดไทยที่ออกก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยที่ออกตามมาตรา 85 วงเล็บ 10 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 ซึ่งมีผลใช้บังคับอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ และมีการกำหนดให้ความคุ้มครองการจ่ายเงินที่องค์การบริหารส่วนตำบลได้จ่ายไปแล้ว ก่อนวันที่ระเบียบดังกล่าวใช้บังคับเฉพาะที่ได้จ่ายไปโดยสุจริตและเป็นไปตามหนังสือสั่งการหรือหนังสือกำหนดแนวทางปฏิบัติกระทรวงมหาดไทยให้มีผลใช้บังคับได้นะครับ แล้วก็มาตรา 31 ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับทีนี้เหตุผลในการ ออกพระราชบัญญัติฉบับที่ 7 2562 นะครับ ก็คือโดยที่เป็นการสมควรแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภานายกองค์การบริหารส่วนตำบลให้สอดคล้องกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นรวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมการสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลการพ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรองนายก รวมทั้งการกระทำอันเป็นการต้องห้ามของนายกรองนายกเลขานุการนายกสมาชิกสภาตลอดจนอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลและการกำกับดูแลเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภานายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้ทำหน้าที่ช่วยเหลือในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่มีความซื่อสัตย์สุจริตสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลและก็มีประสิทธิภาพจึงจำเป็นต้องตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นเองนะครับ